ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมกับแอดมินเจมส์นะครับ ก็เนื้อหาคลิปในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กับกองทุน forex นะครับ อย่างกองทุน WemasterTrade นะ กองทุน WemasterTrade นะครับ จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีทั้งการสอบพอร์ตนะครับ แล้วก็การซื้อพอร์ตแบบทันทีที่เราเนี่ยสามารถทำกำไรได้ทันทีด้วยนะ อันนี้ก็เป็นความสามารถของกองทุน WemasterTrade นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษของกองทุน WemasterTrade เนาะก็คือในเรื่องของการสอบพอร์ตเนี่ยเขาสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่การสอบเลยนะคุณผู้ชม โดยปกติแล้วเนี่ยกองทุนอื่นเนี่ยเขาต้องให้ผ่านเฟสที่ 2 ก่อนแล้วค่อยทำกำไรได้ถูกไหมแต่ว่าในส่วนของกองทุน WemasterTrade นะครับเราสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่เฟสที่ 2 เลยนะ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้ส่วนแบ่งเราถึง 30% นะครับอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบอยู่นะเลยได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ 30% นะครับแต่ว่าถ้าเราได้พอร์ตจริงแล้วเนี่ยเราได้รับส่วนแบ่งอยู่ที่ 90% นั่นเองนะครับประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็วันนี้นะครับจะมีในเรื่องของการอัปเดตกิจกรรมของหมุนปุ๊บรับปั๊บด้วยนะ ก็จะมีการแจกพอร์ตนะครับแจกเงินแล้วก็แจกโค้ดส่วนลดด้วยนะครับอ่ะก็ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดของใต้คลิปนี้ได้แอดจะใส่เวลาไว้ให้เนาะ อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับแอดขอพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนละกันนะเนื่องจากกองทุน WemasterTrade นะครับมีการปรับในเรื่องของเงื่อนไขการซื้อพอร์ตแบบทันทีนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ ก็นี้เนี่ยจะเป็นการเข้าซื้อแบบซื้อทันทีนะครับสามารถได้รับพอร์ตจริงแล้วก็ไปเทรดได้เลยนะครับก็ใครที่ติดปัญหาตรงไหนเนี่ยแอดจะทิ้งลิงก์ของแอดมินไว้ให้ ซึ่งแอดมินเนี่ยเขาจะตอบในช่วงของเวลาทำการนะช่วง 9 โมงนะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับผู้ชมก็สามารถทักไปสอบถามได้อ่ะก็เวลาที่เรานะครับซื้อพอร์ตเนี่ยมันจะมีอยู่ ตรงนี้ผู้ชมมีพอร์ต standard นะครับ51010นะครับ5110นะแล้วก็510 NOPC นะครับแต่ว่าแอดจะใช้ในส่วนของ standard นะเนื่องจากเทรดง่ายแล้วก็ใช้เวลา แค่ให้เราทำกำไรได้ถึงนะครับเราสามารถถอนได้เลยแดดมาให้เทคนิคพิเศษนะครับเผื่อว่าใครที่แบบเป็นสายเทรดปั้นพอร์ตกับกองทุนนะครับลองดูเทคนิคนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราเลือกพอร์ตที่เราเนี่ยจะทำการเข้าสอบก่อน ทำการซื้อก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่พอร์ตสอบนะผู้ชม ถ้าเราจะใช้พอร์ตสอบเนี่ยเรากดคำว่าท้าทายนะ ถ้าเราจะใช้พอร์ตแบบทันทีนะครับก็คือพอร์ตซื้อที่เราสามารถเทรดทำกำไรได้เลยเนี่ยก็สามารถกดคำว่าทันทีได้เลย นะครับประมาณนี้ผู้ชมอันนี้ก็เป็นพอร์ตของท้าทายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ สมัครนะครับเพื่อทำการสอบนะ ก็ตอนนี้เนี่ย100,000 ดอลนะครับก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่320 ดอลลาร์นะครับเพื่อรับพอร์ต 100,000 ดอลมาสอบถ้าสอบได้นะครับผู้ชมจะรับพอร์ต 100,000 ดอลนะผู้ชม ก็ตอนนี้นะครับมันมีโค้ดอยู่นะผู้ชมใส่โค้ด HARD30 เนี่ยจะได้รับส่วนลดไปถึง 30% เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็จะใช้ไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ200 ดอลนิดๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเรามาอยู่ในส่วนของพอร์ตทันทีดีกว่านะครับเพราะแอดเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะสนใจพอร์ตทันทีมากกว่าการสอบถูกไหมเพราะเราอยากทำกำไรได้ไวนะครับก็ปกติเนี่ยแอดจะเลือกใช้พอร์ต 25,000 ดอลนะครับเรามาดูตรงนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับที่ดีมากๆเลยก็คือในเรื่องตรงนี้ ความสม่ำเสมอของผลกำไรนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 30% เท่านั้นคุณผู้ชมจากเมื่อก่อนนะครับ 20% ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆท่านงงว่าคิดยังไงเดี๋ยวแอดพาไปดูครับ และนี่นะครับก็คือในเรื่องของความสม่ำเสมอของผลกำไรเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่านด้วยนะครับว่าผู้ชมเนี่ยอยากจะลองศึกษาดูเนาะก็คือการคิดนะครับความสม่ำเสมอของผลกำไรเนี่ยมันจะคิดจากวันที่มีกำไรสูงสุดนะครับสมมุติคุณผู้ชมเนี่ยเทรดอยู่ที่6วันนะครับ เทรดอยู่ที่5วันแล้วกันเนาะตามตัวอย่างเลยนะครับก็จะมีวันที่กำไรสูงสุดเนี่ยอยู่ที่200ดอลเนาะแล้ววันอื่นๆเนี่ยก็อยู่ที่100ดอลนะครับแล้วก็มีวันที่ลบ50ดอลนะครับแล้วก็มีวันที่บวก60ดอลเนาะพอคิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะรับความสม่ำเสมอของกำไรนะครับ ต้องมาคูณ100นะครับมันจะได้อยู่ที่ 48% แต่ว่าถ้าผู้ชมนะครับเทรดเพิ่มไปอีก1วันเนี่ยมันจะลดลงไปนะครับเหลือประมาณ 30% เลยนะเดี๋ยวให้ดูในตรงนี้ครับ อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยสามารถเทรดได้วันละ100ดอลทุกวันนะคุณผู้ชม ก็อยู่ที่ผู้ชมใช้พอร์ตเลยนะครับถ้าเราใช้พอร์ตเล็กเนี่ยเราก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะ100ดอลนะครับก็ถ้าเป็นพอร์ต10,000ดอลเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสูญเสียสูงสุดต่อวันเนี่ยอยู่ที่400ดอลใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการเอาแค่100ดอลนะครับ เราก็สามารถทำ100ดอลนะถ้าเราสามารถทำได้นะครับถึง7วันเนี่ย คุณผู้ชมได้รับนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความสม่ำเสมอของกำไรนะครับลดลงไปเหลือเพียง 16% เท่านั้นคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถถอนได้แบบเต็มๆกำไรเลย 90% นะครับส่วนแบ่งของกำไรเนาะประมาณนี้เราก็เทรดได้ถึง 1,000 ดอลนะครับเราก็สามารถถอนได้แล้ว นะครับมันใช้เวลาอยู่ที่ประมาณถ้าเราเทรดนะครับ ถ้าเป็นพอร์ต 10,000 ดอลนะ เราใช้เวลาเทรดนะครับแล้วสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับ fix กำไรไว้ทุกวันเลยคุณผู้ชมวันละ100ดอลเนี่ย เราสามารถใช้เวลา10วันนะครับในการถอนออกได้เลย นะครับประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรานะครับโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีเทรดได้บ้างเสียบ้างถูกไหมเราก็ใช้เวลาเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับอาจจะเป็น20วัน30วันนะครับแต่ว่าขอให้ผู้ชมเนี่ยได้ถอนเถอะนะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะผู้ชมยังไงก็ขอให้ได้กำไรกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเลยนะครับพยายามเอากำไรแบบน้อยๆแต่ว่าให้มันได้สม่ำเสมอครับเพราะว่าเราสามารถสูญเสียได้เยอะอยู่เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าซื้อพอร์ตกันก่อนนะครับก็นี้จะเป็นในส่วนของพอร์ตทันทีนะแอดขอปรับเป็นในส่วนของมือถือแล้วกัน อ่ะตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มบนมือถือแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกพอร์ตได้เลยนะผู้ชมเรากดมาตรงคำว่าเงินทุนใช่ไหมแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับเรากดคำว่าซื้อพอร์ตแบบทันทีเนาะ ในส่วนของเมนูแรกนะครับว่าบางท่านเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถกดตรงนี้ได้แล้วเราก็เลือกเลยนะครับเราต้องการพอร์ตกี่ดอลคุณผู้ชมเลือกไปเลยครับ โดยปกติเนี่ยแอดก็แนะนำนะถ้าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเลือกพอร์ต 10,000 ดอลนั่นแหละ 10,000 ดอลเนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่70 ดอลลาร์คุณผู้ชมใส่โค้ด HARD30 นะครับ ใส่ลดนะครับมันก็จะลดลงไปอีก 30% นะคุณผู้ชมนะก็อยู่ที่ประมาณ เหลือ50 ดอลนิดๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถลองเทรดได้ซึ่งเราเนี่ยเสีย50 ดอลนะครับเพื่อแลกกับการที่เราเนี่ยจะมีพอร์ตนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับถึงจะเป็นพอร์ต 10,000 ดอลแต่ว่าเราสามารถสูญเสียสูงสุดได้เพียงแค่600 ดอลเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าเราเนี่ยสามารถโตได้เลยถึง 300% นะครับก็กลายเป็นพอร์ต600 ดอลนะครับ โตขึ้นไปนะครับ 1,000% สิคุณผู้ชมนะเพราะเราใช้จ่ายไปแค่50 ดอลนะครับ ประมาณ50กว่าดอลนิดๆไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะได้พอร์ต600 ดอลมาเทรดนะครับ มันถือว่ามันคุ้มมากนะกับใครที่แบบเป็นมือใหม่นะครับแล้วอยากจะเทรดแล้วก็ถ้าไม่อยาก all in นะคุณผู้ชมไม่อยาก all in เพื่อวัดนะครับกลัวมันจะสูญเสียทั้งหมดเนี่ยเราก็ลองใช้เป็นพอร์ตสอบของกองทุนดูได้ นะครับหรือจะเป็นพอร์ตซื้อแบบแอดก็ได้นะแอดใช้นี่คือพอร์ตซื้อนะครับ เราก็ใช้พอร์ตซื้อก็ได้แต่แอดใช้ที่ 25,000 นะครับอันนี้คือสามารถได้พอร์ตแล้วก็ไปเทรดได้เลย นะครับประมาณนี้อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะคุณผู้ชมเวลาเรากดซื้อเนี่ยเรากดคำว่าไปเช็คเอาท์นะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยใส่โค้ดอยู่นะครับอย่าลืมใส่กันนะ นะครับเราก็เลือกใช้เลยคุณผู้ชมจะใช้เป็นเครดิตนะครับหรือว่าคริปโต PayPal นะครับหรือว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับแอดใช้พร้อมเพย์ นะเรากดพร้อมเพย์ไปเลยก็ได้นะครับ ชื่อ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ โค้ดในแอดใส่ไปแล้วใน HARD 30 ปึ๊บ แอดใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยคุณผู้ชมก็HARD 30แอดใช้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะให้ใช้อยู่นะหรือไม่ก็จะใส่เป็น HARD 20ก็ได้นะครับ มีทั้งคู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องกดผ่านลิงก์แอดเท่านั้นนะถ้าไม่ได้กดผ่านลิงก์แอดมันจะไม่ขึ้นนะครับประมาณนี้ อ่ะก็สามารถกดชำระเงินได้ปกติเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของกิจกรรมหมุนปั๊บรับปุ๊บ แล้วตอนนี้นะครับในส่วนของกองทุน WemasterTrade เนี่ยก็มีในเรื่องของกิจกรรมพิเศษนะครับของกิจกรรมลอยกระทงเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีระยะเวลากิจกรรมนะครับถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เลยคุณผู้ชมวิธีการเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากนะครับเพียงคุณผู้ชมเนี่ยซื้อแพ็กเกจใดก็ได้นะครับของ WemasterTrade นะครับแล้วก็แคปหน้าจอนะครับกรอกฟอร์มสำเร็จนะครับแล้วก็ส่งมา ที่ทางแฟนเพจนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของการโพสต์นะครับแล้วก็รับรหัสนะครับไปหมุนได้เลยคุณผู้ชมซึ่งเงินเนี่ยมันก็จะมีส่วนของเงินนะครับ 1,000 บาทนะมีกระเป๋าเป้และปฏิทินนะครับแล้วก็มีบัญชีนะครับที่เราสามารถนำไปเทรดได้เลยก็คือ 100,000 ดอล นะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดสูงสุดถึง 35% นะคุณผู้ชมนะ อ่ะก็ใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเพราะให้เราเนี่ยสามารถลองไปลุ้นหมุนกันดูได้นะครับใครได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยแล้วกันเนาะก็ใครได้พอร์ต 100,000 นะครับ บอกแอดด้วย <laughs> นะฮะดีใจด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกิจกรรมนี้กันนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังมีร่วมคนร่วมยังไม่ค่อยเยอะนะครับก็ลองไปร่วมกันดูได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะ